สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาแนะนำวิธีการออกแบบทรงผมนะครับรองทรงกลางครับทุยกลางนะ วิธีการขึ้นทรงก็ช่างใหญ่จะใช้นะครับเจ้า ปัตเตอร์เลียนรองฟันเบอร์หนึ่งนะครับไถ ครับไถสไลด์ขึ้นไปเลยนะครับสไลด์ไปถึงกรอบทรงบริเวณจุดขมับนะ นะครับรองทรงกลางก็เอาจุดขมับเป็นเกณฑ์นะครับเป็นกรอบทรงนะเห็นไหมเส้นกรอบทรงมันจะวิ่งตามจุดขมับนะครับ หรือว่าเรียกจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองบนใบหูนะ พอเราจะไถหลังใบหูนะครับให้เรา เลี้ยวกรอบทรงลงมานะครับ กรอบทรง นะครับแล้วก็ทุยระดับทุยกลางนะกลางใบหูเป็นหลักนะ เอาข้อมูลนิดนึงครับ มา แล้วก็ไถเป็นแบบไหนไถแบบ ไถแบบเป็นนวลกลืนนะครับ ไม่ต้องไถเป็นขาวนวลกลืนหรอกเพราะว่าอะไรผมเขาขาวอยู่แล้วเขาต้องการจะแบบ สวยๆนะครับ กรอบทรงก็วิ่ง ขึ้นมาครับ แล้วก็ช่างใหญ่ก็ใช้ เจ้า รองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะเก็บนะครับหน้าจรหลังจรนะครับหลังใบหูนะครับใต้ทอยลงมานะ นะ บริเวณใบหูเราก็ใช้ คลิปครับ trimmer ตัวกันขอบตัวเล็กนะครับเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะแล้วก็มีการตัดผมนะครับ ใช้หวีรองนะ ใช้หวีรอง เลยหวีก็ตัดทิ้งเลยนะครับบริเวณอะไร คิ้วนะครับคิ้วลูกค้า ง่ายๆ ตัดแบบง่ายๆเรียนรู้กันแบบง่ายๆนะ เก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์เอานะครับ เหมือนนักการเมืองนักการเมืองเขาก็หาประสบการณ์เท่าไหร่ ย้ายพรรคไปเป็นสิบสิบพรรคเลยอยู่กันหลาย สมัยเหลือเกินนะเหมือนกันนะช่างแต่ผมก็ต้องอะไร ก็ต้องตัดหลายๆทรงนะครับ ตัดหลายๆทรงตัดให้หลายๆแบบนะ มันถึงจะอะไรเกิดความชำนิชำนาญ แล้วก็มีความมั่นใจในการอะไร ตัดผมนะครับ จากเพลงที่ว่าตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันขาวด้วย ผมผมถึงอยากย้อม กำลังทำเพลงอยู่นะ
แล้วคนสวยดีที่ไหนก็
ใจเย็นๆครับของดีก็ต้องใจเย็นหน่อยครับลุง
หลอกชมว่าสวยเนอะ
ถามถามหาคนสวยใช่ไหม
อืม
แล้วที่บ้านที่บ้านสวยไหมที่บ้าน ประกาศเลยครับว่า ไม่กลัว
กลัว
โอ้ย กลัว พูดอีกครั้งนึงเอาพูดชัดๆดิ
นิดนึง
โอ้ย อะไรวะ
ชัดเจนไหมชัดเจนไหม
พระเจ้าจอร์จ กล้วยทอดกล้วยฉาบกล้วยหอม กล้วยถังแตก แล้วคนนี้กลัวหรือเปล่าครับเนี่ยกลัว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  อะไรวะเนี่ย
ตัดผมจับตัดผม